ตอนนี้ตัวเกม One Punch Man The Strongest ได้ทำการเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ ซึ่งของรางวัลนะปัจจุบันตอนนี้บอกเลยว่าแจกเยอะมากไม่ว่าจะเป็นตั๋วแดง ตั๋วเหลือง เพชรในเกม รวมไปถึงกล่องชิ้นส่วนสากลระดับ เอส เอส อาร์ และ เอส อาร์ อีกทั้งนะตอนนี้เขาได้แจกโค้ดใหม่มาเยอะมากๆ เอาเป็นว่าก่อนที่เราจะเข้าไปรับโค้ดรางวัลที่เยอะแยะมากมายภายในตัวเกมเนี่ยก็อย่าลืมที่จะช่วยกันกดไลค์คลิปวิดีโอนี้กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest Server เวียดนาม ก็สำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ที่เพิ่งเปิดสดๆร้อนๆเมื่อวานเลยนะฮะ และก็ต้องยอมรับเลยว่าตัวเกมถ้ามันเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่เนี่ยของแจกมันเยอะตามมาอย่างแน่นอน อารมณ์ก็จะคล้ายๆกับเซิร์ฟเวอร์ไทยตอนเปิดแรกๆนั่นแหละครับคุณผู้ชม แต่น่าเสียดายตอนที่มันเปิดทดลองให้ลงทะเบียนล่วงหน้าเนี่ยผมไม่ทราบข่าวสารเรื่องนี้มาก่อนเลยนะ
Okay.
ว่ามันจะมีเซิร์ฟเวอร์เวียดนามมาเปิดไม่งั้นเนี่ยผมจะได้พวกกรอบลงกรอบรูปรวมกับตั๋วเหลืองอีกสิบใบพร้อมกับเพชรอีกหนึ่งร้อยเพชรอีกด้วยนะแต่ตัวเกมเขาก็มีน้ำใจนะแจกของรางวัลตามจดหมายคือเยอะมากนะไม่ว่าจะเป็นตั๋วแดงตั๋วเหลืองเพชรเพิร์ดคือมาเต็มรวมไปถึงโค้ดนะตอนนี้ภายในตัวเกมเนี่ยมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสิบหกโค้ดซึ่งเกมแม่งเพิ่งเปิดเซิร์ฟใหม่แบบนี้เนี่ยโค้ดไม่น่าเยอะขนาดนี้นะแต่เท่าที่ผมไปกรอกมาเนี่ยโอ้โหแม่งใช้ได้ทุกโค้ดเลยครับคุณผู้ชมเอาไว้ว่าเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้เนี่ยกระผมเองก็จะมาทำการสอนโหลดตัวเกมสอนสมัคร ไอ ดี ตัวเกมและที่สำคัญสอนกรอกโค้ดตัวเกมด้วยเพราะว่าทางเซิร์ฟเวอร์เวียดนามเนี่ยเวลามันกรอกโค้ดเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับเซิร์ฟเวอร์ไทยนะที่ปกติแล้วในเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยมันกดกรอกโค้ดในเกมได้เลยแต่ทางเซิร์ฟเวอร์เวียดนามเนี่ยมันต้องเข้าไปกรอกโค้ดในเว็บนะฮะถึงจะได้ของรางวัลเอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะลองเล่นหรืออยากจะเข้ามาทดลองเล่นในเซิร์ฟเวอร์เวียดนามเนี่ยก็สามารถเข้าไปโหลดได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะอยู่หน้าต่างตรงนี้เลยนะครับใครที่เล่นอยู่ในระบบ iOS ก็โหลดไปใครที่เล่น Google Play เล่นในมือถือก็โหลดไปใครที่จะเล่นในคอมก็โหลดเป็นไฟล์ เอ พี เค ไปเมื่อโหลดมาลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็สามารถล็อกอิน ไอ ดี Facebook ไปได้เลยนะส่วนใครที่อยากจะเล่นแบบ Re ไอ ดี หาตัวละครดีๆมาไว้ตั้งแต่ต้นเกมเนี่ยแนะนำให้ใช้การล็อกอินของ Zing ไอ ดี จะ Re ไอ ดี ได้สะดวกและง่ายที่สุดส่วนวิธีการสมัคร Zing ไอ ดี ของทางเวียดนามเนี่ยก็สมัครง่ายมากเพียงแค่เราไปที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้เมื่อเปิดมาแล้วจะเป็นหน้านี้นะครับให้เราทำการกดปุ่มสีฟ้าตรงนี้เพื่อกดสมัคร ไอ ดี ด้านบนแรกเนี่ยจะเป็นการกรอกชื่อไม่ว่าจะเป็นชื่อ New ชื่อ Name ชื่อ Nick สามารถกรอกได้หมดส่วนอันที่สองเนี่ยจะเป็นการกรอก ไอ ดี ของเราอย่างเช่นของผมจะตั้งว่าเป็นเกมเมอร์ศูนย์หนึ่งกดยืนยันปุ่มสีฟ้าถ้ามันขึ้นสีแดงแบบนี้แสดงว่ามีคนใช้แล้วนะแต่ถ้าเพื่อนๆตั้งแล้วมันได้แล้วเนี่ยมันจะขึ้นว่าติ๊กถูกแบบนี้ส่วนอันที่สามจะเป็น
Okay.
password ของเราแนะนำให้ตั้งเป็นตัวใหญ่ไว้หนึ่งอันและหลังจากนั้นมาก็เป็นพวกตัวเล็กๆสมมติของผมจะเป็นคาโคห้า ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ด้านล่างก็ต้องเป็นเหมือนกันนะครับแล้วก็วันเดือนปีเกิดแล้วแต่เราจะกรอกแต่แนะนำให้เป็นปีเกิด
Okay.
หนึ่งเก้าเก้าสี่ เป็นต้นไปนะเพราะว่าอายุการใช้งาน ไอ ดี เราเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก หลังจากนั้นเราก็ทำการกรอกยืนยันบางคนก็อาจจะไม่มีนะแต่พอดีผมสมัคร ไอ ดี ไว้เยอะมากมันก็เลยมีให้กรอกยืนยันกดสีฟ้าตรงนี้นะครับผมแล้วก็ทำการกดสีฟ้าตรงนี้อีกหนึ่งรอบหลังจากนั้นก็นำรหัสนี้เข้าไปเล่นในเกมได้เลยนะ ล็อกอิน Zing ไอ ดี เรียบร้อยแค่นี้เป็นอันเสร็จฮะณปัจจุบันตอนนี้เนี่ยจะมีเซิร์ฟเวอร์อยู่ที่ สิบเจ็ด เซิร์ฟเท่านั้นนะแล้วก็ต่อมาจะเป็นในเรื่องของการกรอกโค้ดสำหรับลิงก์การกรอกโค้ดจะอยู่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้เช่นเดียวกันแนะนำให้กดเข้าไปเลยเมื่อกดเข้ามาแล้วให้เราทำการเลือกเกม
Okay.
One Punch Man The Strongest ตรงนี้และทำการล็อกอิน ไอ ดี ในเกมของเราอย่างเช่นสมมุติเราใช้ Facebook เข้าเราก็ใช้ Facebook ใช้ Apple ไอ ดี เข้าก็ใช้ Apple ไอ ดี ใช้ ไอ ดี Zing เข้าก็ใช้ ไอ ดี Zing เมื่อเราล็อกอินเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ทำการเลือกเซิร์ฟเวอร์ที่มีตัวละครของเราอยู่สมมุติเราอยู่เซิร์ฟเวอร์
Okay.
สิบหก แล้วก็กดติ๊กเซิร์ฟเวอร์ สิบหก แล้วก็ทำการเลือกชื่อตัวละครนั้นๆหลังจากนั้นก็ทำการกดดูโค้ดตรงนี้ได้นะแต่ภายในเว็บเนี่ยมันจะแจกอยู่ไม่กี่โค้ดเท่านั้นเองส่วนโค้ดที่อยู่ด้านล่างใต้คลิปของผมนะตอนนี้เนี่ยเป็นโค้ดปัจจุบันที่เต็มสุดแล้วนะก็คือ สิบหก โค้ดเอามากรอกตรงที่ give code ตรงนี้ได้เลยกรอกรหัสยืนยันนะเวลาเราจะกรอกโค้ดแล้วก็กดปุ่มสีแดงตรงนี้ครับผมหากมันขึ้นแบบนี้เนี่ยภาษาแบบนี้ยาวๆเนี่ยแสดงว่าโค้ดเนี่ยมันสามารถใช้ได้นะแต่ถ้าเพื่อนๆกรอกแล้วมันขึ้นแบบนี้สั้นๆเนี่ยแสดงว่าโค้ดตรงเนี้ยที่คุณพิมพ์ไปเนี่ยรหัสยืนยันตรงเนี้ยมันผิดนะจ๊ะและที่สำคัญต้องสร้างตัวละครพร้อมกับชื่อตัวละครก่อนด้วยที่จะมากรอกโค้ดนะและอีกอย่างหนึ่งคือโค้ดเหล่านี้เนี่ยมันสามารถกรอกได้แค่ ไอ ดี เดียวเท่านั้นนะเท่าที่ผมไปลองมาสมมติผมให้โค้ดภายในตัวละครที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ สิบหก แล้วผมจะย้ายมาเซิร์ฟเวอร์ สิบเจ็ด โค้ดอันนั้นก็ใช้ไม่ได้แล้วนะเพราะฉะนั้นก็ต้องเล่น ไอ ดี ใหม่เอาเป็นว่าใครที่อยากมาทดลองเล่นในเซิร์ฟต่างประเทศเนี่ยก็ลองกันดูแต่จากเท่าที่ผมเล่นเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะแยะมากมายนะเพียงแค่ภาษาภายในเกมมันเป็นภาษาเวียดนามเท่านั้นเองส่วนกิจกรรมต่างๆหรือร้านค้าต่างๆภายในเกมเนี่ยมันจะอิงมาจากเซิร์ฟเวอร์ Japan หรือเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นซึ่งจะแตกต่างกับเซิร์ฟเวอร์ไทยแล้วก็เซิร์ฟเวอร์จีนอย่างชัดเจนส่วนหน้าต่างการเปิดกาชาก็เอามาจากญี่ปุ่นเช่นเดียวกันอย่างเช่นมุมขวามือตรงเนี้ยเรากดที่รูปการ์ดแล้วก็เข้ามาทำการเปิดกาชาได้เลยส่วนตัวละครในกาชาก็จะมีอยู่เหมือนตอนต้นๆเซิร์ฟนะยังไม่ได้อัปเดตอะไรเยอะแยะมากมายอย่างเช่นเจ้าตัวโจเซ่ปีศาจก็ยังไม่มีนะตัวเหลืองก็เหมือนเดิมครับเหมือนเซิร์ฟไทยเป๊ะๆและก็การเปิดกาชาก็จะอิงแอนิเมชันมาจากเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นแบบเป๊ะๆเลยนั่นก็คือการต่อยอุกกาบาตนั่นเองครับคุณผู้ชมจัดไปฮะไซตามะเปรี้ยมเข้าไป
Okay.
เป็นตัวสีฟ้านะจังหวะนี้สำหรับอุกกาบาตลูกนี้บอกเลยว่าเกลือยันทะเลแล้วก็ใครที่คิดว่าจะมารี ไอ ดี ในเซิร์ฟเวอร์นี้ผมบอกเลยว่าอย่านะไม่ต้องมาเล่นนะครับเพราะว่าการเปิดกาชาในเกมนี้เนี่ย rate drop แม่งเหี้ยมากครับคุณผู้ชมผมต้องขอคำหยาบเลยนะเพราะว่าผมเล่นมาประมาณสิบ ไอ ดี หรือรีมาประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด ไอ ดี เนี่ยตัวละคร เอส เอส อาร์ มันจะไม่โผล่มาตั้งแต่สิบหกใบแรกจริงๆเราต้องบอกว่ายี่สิบแหละแต่เพราะอย่างที่เราทราบกันดีถ้าเราเปิดสองครั้งแรกเนี่ยมันจะลดตั๋วในการเปิดเนี่ยอยู่ที่แปดใบเพราะฉะนั้นก็เปิดสองครั้งก็เป็นสิบหกใบเนาะ เอส เอส อาร์ เนี่ยรู้สึกว่ามันจะล็อกเลยนะว่าสองครั้งแรกเนี่ยมันไม่มีสิทธิ์ออกอันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นที่ผมคนเดียวหรือเปล่าเพราะว่าผมลองมาสิบเอ็ด ไอ ดี แม่งไม่ออกทุก ไอ ดี เลยฮะซึ่งปกติเวลาผมเล่นเซิร์ฟไทยเซิร์ฟจีนหรือเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยอย่างน้อย สิบถึงยี่สิบ มันจะต้องมีสัก หนึ่งถึงสอง ไอ ดี เนี่ยได้ เอส เอส อาร์ มาก่อนแต่เซิร์ฟเวอร์เวียดนามอัตราการ drop แย่มา และดู ไอ ดี นี้ผมมาเปิดได้ เอ ส อาร์ คือเป็นตัวละครที่โคตรกากเพราะฉะนั้นใครที่เติมเซิร์ฟเวอร์ไทยอยู่แล้วเล่นเซิร์ฟเวอร์ไทยอยู่แล้วก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ไทยนั่นแหละดีแล้วนะฮะส่วนคลิปนี้ผมเองก็มาแนะนำสำหรับคนที่เขาเข้ามาถามนั่นแหละว่าเซิร์ฟเวอร์เวียดนามมันเปิดแล้วสมัครยังไงโหลดยังไงและอย่างหนึ่งคือการกรอกโค้ดการล็อกอิน ไอ ดี เนี่ยมันก็จะแตกต่างจากเซิร์ฟเวอร์ไทยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็มีประโยชน์เพียงเท่านี้แหละเอาเป็นว่าก่อนจะไปเดี๋ยวมาเปิดกาชาอีกสักสิบใบให้เพื่อนๆได้ดูแล้วกันนะ สำหรับณจุดๆนี้ไซตามะของเราก็ทำการชาร์จหมัดนะโอชิยะอิเนส จัดไปฮะจังหวะนี้แบมเข้าไปเป็นตัวสีโอม่วงอย่างเดียวเลยสีทองไม่มานะครับไม่ต้องลุ้นอะไรมากมายเลยนะณจุดๆนี้บอกแล้วฮะอัตราการ drop เกมนี้แม่งเร็วมากบอกเลยเซิร์ฟเวอร์นี้ผมว่าเซิร์ฟเวอร์ไทยอัตราการ drop มันค่อนข้างที่จะดีกว่าเซิร์ฟเวอร์นี้เยอะเลยแต่เกมเปิดใหม่แรกๆอาจจะมีแบบไม่เสถียรบ้างเนาะบางทีในการเปิดกาชาส่วนกิจกรรมการเติมเงินก็เหมือนกับเซิร์ฟเวอร์ไทยเลยนะฮะคุณผู้ชมเมื่อเราเติมครบเยอะๆเนี่ยเราเองก็จะได้พวกกล่องมาเปิดหาอุปกรณ์เฉพาะแต่ละตัวที่เราต้องการนะส่วนกิจกรรมเริ่มต้นภายในเกมก็เหมือนกับเซิร์ฟเวอร์ไทยอันเก่าๆเลยนะครับที่จะได้เจ้าตัวอ๋อรูปร่างฟูบุกิแล้วก็มีเสื้อฟูบุกิกิจกรรมออนไลน์ครบชั่วโมงก็ประมาณนี้อันนี้เป็นการเติมเงินอันนี้กิจกรรมการแชร์แล้วก็มีกิจกรรมอ๋อล็อกอินรายวันติดต่อกันนะเจ็ดวันจะได้ประมาณนี้เลยตั๋วแดงสิบใบเหมือนเดิมเป๊ะๆส่วนเจ้าตัวโซนิกร่างที่หนึ่งก็มีเหมือนเดิมแบบเป๊ะๆเลยแล้วก็แพ็กการเติมฟูบุกิก็มีเหมือนกันแบบเป๊ะๆแต่ถ้าเราเติมเนี่ยเราจะได้เหรียญตาตรงนี้มาด้วยนะซึ่งผมไม่ทราบว่าเซิร์ฟเวอร์ไทยมันปรับมาเป็นแบบนี้หรือยังนะเอาเป็นว่าลิงก์ดาวน์โหลดลิงก์สมัครลิงก์กรอกโค้ด ไอ ดี ทุกอย่างเนี่ยอยู่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ถ้าใครอยากที่จะเล่นคลายเครียดสนุกสนุกก็เข้ามาลองเล่นกันได้นะสำหรับเซิร์ฟเวอร์เวียดนามเอาจริงๆแล้วบางทีก็มาเกรียนเซิร์ฟเวอร์เวียดนามบ้างก็ดีนะ
Okay.
<laughs> เกรียนคนในเซิร์ฟว่างั้นเถอะแบบเราคนไทยกิวไทยไงมาครองเซิร์ฟเวียดนามเลยว่างั้นเออนะมันก็น่าจะดีนะถือว่าเป็นสีสันของชีวิตในการเล่นเกมเอาเป็นว่าสิ่งสุดท้ายนี้ก่อนจะจบคลิปวิดีโอนี้ก็เหมือนเดิมเลยนะฮะฝากคอมเมนต์ด้วยแล้วกันว่าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้หรือไม่ถ้าไม่ชอบอะไรยังไงคอมเมนต์บอกผมไว้ได้เลยเดี๋ยวผมจะเข้าไปกดไลค์กดหัวใจให้ถ้าบางคลิปไหนที่ผมไม่ได้กดเนี่ยไม่ต้องน้อยใจนะเพราะบางทีผมเองก็ไม่ได้ว่างอ่านเนาะยังไงก็ต้องกราบขออภัยด้วยส่วนก่อนที่จะปิดคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมที่จะช่วยกันกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึงกด
Okay.
Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน